ษรนามคือตัวที่มีหอหีบนำมีทั้งแบบหนึ่งพยางค์และสองพยางค์
หนูหนาหมอนหนอน
เออแบบนั้นแหละอักษรนำพยางค์เดียวก็คือคำที่มีหอหีบนำ
หอหีบค่ะ
และก็อนำยอซึ่งอนำยอจะมีแค่สี่ตัวรู้ไหมคะว่าคือตัวอะไรบ้าง ยา
ยาอย่างยาก
ยาอยู่ยาอยู่อย่างอยากนั่นแหละก็คืออนำยอเอาอนำยอก็จะเป็นอักษรนามแบบหนึ่งพยางค์เหมือนกันนะคะแล้วก็คำที่มีแบบหอนำคำที่มีแบบหอนำก็ส่วนใหญ่แล้วมันจะตามด้วยอักษรตามเดี่ยวนะลูกอักษรตามเดี่ยวก็คือตัวอะไรบ้าง
อยู่
งองู ยอ
ยอหญิงนอหนูยอยักษ์
หญิง นอหนู ยอยักษ์
นอเน
นอเน
น
นรอ
รอเรือ
วอแหวน
วอแหวนมอม้ารอจุฬารอลิงค่ะ
เออเนี่ยแหละอนำยออนำยอที่เราพูดกันไปเมื่อกี้นี้มีอยู่กี่คำคะ
สี่คำค่ะ
สี่คำได้แก่ ยอ
อย่าอยู่อย่างอยากค่ะ
อันนี้เป็นอักษรนำแบบพยางค์เดียวนะคะ
โอ้ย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  อักษรนำค่ะ
คำอะไรคะ เอ้ยถูกต้อง
คำควบกล้ำค่ะ
โอเค
คำควบกล้ำค่ะ
เอ้ยถูกอีกแล้ว
อักษรนำค่ะ
โอ้เก่งมากค่ะ
อักษรนำค่ะ
เอ้ยถูก
อักษรควบกล้ำค่ะ
เอ้ยตอบไม่ทันตอบช้าไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อักษรนำค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะแต่ไม่ใช่คำแบบ
ไม่ใช่คำแบบนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาแยกกันสิมะพร้าวอยู่ปะหรือไม่ปะดีลูก
ค่ะ มะพร้าวอยู่
ตรงไหนตรงไหน
ไม่ประค่ะ
ไม่ปะเหรอ
เออประค่ะประ
เอ้
ประ
ย
จมูกอยู่ไม่ประค่ะจมูกไปอยู่ข้างล่าง
จะมูกอยู่บ่ปะ คำไหนอีกดีคะ
กะลาอยู่ประค่ะ
จะอะไรนะ จะเอากะลาพูดหูไม่ดีเลย
กะลาค่ะ ตลาดอยู่ไม่ประค่ะ
บอปะบอปะ
ประตูอยู่ประค่ะ
ประตู
หิมะอยู่ประค่ะ
พี่มอพี่มออยู่ปะ
ระฆังอยู่ประค่ะ
ทางอยู่ปะ
หมูกระทะอยู่ประค่ะ
หมูกระทะหิวเลยอ่ะ
กระเป๋าค่ะ
กระเป๋าปะ
อยู่ไม่ประอยู่ประค่ะอยู่ประ
อยู่ประนะโอเค